สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FTT investing นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องเลยนะครับ ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ นั่นก็คือการทำสอนเขียน อี เอ นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะสร้างบอทด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ EP นี้จะเป็น EP ที่หนึ่งนะครับ ผมจะแนบทุกอย่างนะที่ผมจะเขียนเป็นโครงเป็นโค้ดเนี่ย จะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอเพื่อนๆสามารถไปโหลดได้เลยนะครับ ในเรื่องของการทำ basic พื้นฐานต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเขียนบอทขึ้นมา run นะครับผม อี เอ เนี่ยคืออะไรผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงอยากจะรู้นะครับ อี เอ เนี่ยมันเป็นบอทนะครับ มันเป็นบอทตัวหนึ่งที่เอาไว้ช่วยในการเทรดของเรา การเขียน อี เอ นะครับ นอกจากจะสามารถที่จะทำให้เรามีบอทที่เอาไว้ใช้ปกติได้แล้วนะครับ ใช้ทำมาหากินได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถใช้เป็นการหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะเปิดอันนึงให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเขียนน่ะได้เก่งมากพอสมตัวเลยเนี่ย พอสมควรเลยเนี่ย เพื่อนๆสามารถเขียนไปขายได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิด market ให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ สามารถเขียน อี เอ นะครับ แล้วก็เอาไปขายได้นะครับ มันก็จะมีเว็บขาย อี เอ ของ MetaTrader อยู่นะครับ ซึ่งจะมีทั้ง MetaTrader สี่ นะครับ แล้วก็ MetaTrader ห้า นะครับ ซึ่งผมจะทำการสอนเพื่อนๆเนี่ยเขียน MetaTrader สี่ ก่อนนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสอนเขียน MetaTrader ห้า ด้วยนะครับผม การเอาไปต่อยอดเนี่ยของการเขียนโปรแกรม เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายแบบนะครับ แต่ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา basic พื้นฐานกันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันหมดแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาเริ่มเขียน อี เอ นี่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คงจะต้องเทรดเป็นแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะเทรดมือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยแนวทางหรือ way ของการใช้ อี เอ เนี่ยอาจจะเป็นเส้นทางของเพื่อนๆก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มต้นจากการเทรดมือนะครับ ก็เหนื่อยครับ ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงนะครับ ก็เลยต้องมาเขียนเป็น อี เอ เขียนเป็นบอทนะครับ เพื่อที่จะได้ไปทำงานส่วนอื่นนะครับ แล้วก็มีเวลานะครับ ได้ใช้ชีวิตเองมากขึ้นนะครับ โดยให้บอททำงานแทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังคิดแบบนี้อยู่ก็ถือว่ามาถูกทางครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับฟังต่อก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe channel นี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆต่อไปนะครับ อ่ะ เบื้องต้นเพื่อนๆมี เอ็ม ที โฟร์ แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ไปเปิดตรงนี้นะครับ ไปกดตรงนี้นะ เพื่อที่จะเรียกโปรแกรมนะครับ อ่า Meta Edition ออกมานะครับ Meta Editor ออกมานะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้นะ ที่เป็นปุ่ม นะปุ่มนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ พอกดเข้ามาหนึ่งครั้งมันก็จะมีหน้าตา Editor แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนนะ ผมเขียนไว้ เยอะมากนะครับผม ไฟล์ที่ใช้แก้ไขเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ เอ็ม คิว แอล ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของ e-book นะครับ หรือหนังสือเนี่ยผมก็ดูไว้แล้วแหละนะครับ ว่าเพื่อนๆสามารถนะครับมาอ่านจากตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะใช้หัวข้อต่างๆในนี้นะครับ เป็น จุดที่จะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะเลือกแต่เฉพาะหัวข้อที่มันได้ใช้จริงๆนะครับ แล้วก็มีความสำคัญหรือได้ใช้บ่อยนะครับผม ก็หวังว่านะครับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเปิดตัวก่อนนะครับ ว่าจะทำการสอนนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่ๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ